สวัสดีครับทุกคน ที่นี่เขื่อนสิริกิติ์จังหวัดอุตรดิตถ์ วันที่ 29 มีนาคม 2568 นะครับ เขื่อนสิริกิติ์ได้รับการตรวจสอบจากทีมช่าง ทีมวิศวกรของกฟผ.แล้วนะครับ ว่ามั่นคงแข็งแรงนะครับ ไม่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์แผ่นดินไหวเมื่อวานนะครับ ก็ตรวจสอบแล้วนะครับ ไม่พบสิ่งผิดปกตินะครับ ทั้งตัวอาคารโรงไฟฟ้าและตัวสันเขื่อนนะครับ ก็ขอให้ทุกคนมั่นใจได้ว่าเขื่อนสิริกิติ์มีความมั่นคงแข็งแรงนะครับ เรามีทีมช่างทีมวิศวกรตรวจสอบตลอด 24 ชั่วโมงนะครับ ถ้ามีเหตุการณ์แผ่นดินไหวก็จะแจ้งให้ทราบครั้งต่อไปนะครับ ขอให้ทุกคนมั่นใจว่าเขื่อนสิริกิติ์ยังคงมั่นคงแข็งแรงอยู่ ทั้งตัวโรงไฟฟ้าและตัวของสันเขื่อนเป็นปกติดีทุกอย่างนะครับ สวัสดีครับ